วันนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังพี่น้องครับ เริ่มมีขยับขึ้นเล็กน้อยครับพี่น้องครับ บางจังหวัดครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศนะครับ มาดูข้อมูลในการส่งออกข้าวของประเทศไทยของเราก่อนครับพี่น้องครับ ข้อมูลการส่งออกข้าวไทยในปี 2567 ครับ มีปริมาณนะครับ 9.95 ล้านตันครับพี่น้องครับ สูงสุดในรอบ 6 ปีนะครับ แล้วก็ทิศทางในการส่งออกของปีนี้นะครับ ปี 2568 นะครับ ขั้นต่ำนะครับก็ประมาณ 7.5 ล้านตันนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ยากนะครับกับการส่งออกครับ ต้องเผชิญกับประเทศอินเดียนะครับ กลับมาส่งออกได้อีกครั้งครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ประเทศไทยของเรานะครับ ตลาดการค้าข้าวในโลกมีการแข่งขันกันสูงครับพี่น้องครับ ตลาดส่งออกข้าวไทยที่สำคัญนะครับ คือประเทศอินโดนีเซียนะครับ ประเทศไทยนะครับส่งออกข้าวไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ มากเป็นอันดับหนึ่งนะครับ มีปริมาณนะครับ 1.33 ล้านตันครับ คิดเป็น 13% ครับของปริมาณการส่งออกข้าวไทยทั้งหมดครับพี่น้องครับ ปีนี้นะครับ แนวโน้มการส่งออกข้าวไทยปี 2568 นะครับ คาดว่าตลาดการค้าในโลกจะมีการแข่งขันกันสูง จากการกลับมาของประเทศอินเดียนะครับ การส่งออกข้าวนะครับ และปริมาณผลิตข้าวของประเทศผู้ส่งออก และผู้นำเข้าข้าวมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับ ตลาดที่สำคัญของประเทศไทยนะครับ คือประเทศอินโดนีเซียนะครับ ปีนี้นะครับอาจมีการต้องการนำเข้าข้าวลดลงครับพี่น้องครับ เพราะผลผลิตในประเทศอินโดนีเซียนะครับ มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นครับพี่น้องครับ ปีนี้นะครับปี 2568 ครับ ความลำบากนะครับในการส่งออกนะครับ มีผลกระทบต่อราคาข้าวไทยนะครับพี่น้องครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องBanBan OnTour ครับ วันนี้นะครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศนะครับ ประจำวันพุธที่ 29 มกราคม 2568 ครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังครับ ขยับขึ้นนะครับ เป็นบางจังหวัดครับพี่น้องครับ ทิศทางก็เริ่มมีขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับ ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวหอมปทุมนะครับ วันนี้นะครับยังไม่มีการขยับขึ้นนะครับ ราคาคงที่ครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปดูราคาข้าวเปลือกสดนาปรังนะครับ มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ที่โรงสีขนาดใหญ่ภาคอีสานของเรานะครับ ที่รับซื้อนะครับ ไปดูราคาในการรับซื้อของท่าข้าวธกส.อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 16,300 บาทต่อตัน โรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 16,000 บาทต่อตัน โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 16,830 บาทต่อตัน โรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 14,900 บาทต่อตัน โรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 16,000 บาทต่อตัน โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,500 บาทต่อตัน ราคาโรงสีขนาดใหญ่ราคาค่อนข้างสูงครับพี่น้องครับ มาดูราคารายจังหวัดนะครับ ราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ความชื้นไม่เกิน 15% ครับข้าวเปลือกแห้งครับพี่น้องครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 15,700 บาทถึง 16,300 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 16,060 บาทถึง 16,900 บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 15,800 บาทถึง 16,200 บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 15,800 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 14,200 บาทถึง 15,700 บาทต่อตัน ดูราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังสดความชื้นไม่เกิน 25% ครับ หลังจากราคาลดลงติดต่อกันตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงสัปดาห์สุดท้ายครับ วันนี้นะครับราคาขยับขึ้นนะครับพี่น้องครับ มีทิศทางที่ดีนะครับพี่น้องครับข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังครับพี่น้องครับ จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 7,600 บาทถึง 8,000 บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 7,200 บาทถึง 7,600 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 7,800 ถึง 8,200 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 7,400 บาทถึง 7,800 บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ 7,600 บาทถึง 8,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ 7,600 บาทถึง 8,000 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 7,300 บาทถึง 7,700 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ 7,500 บาทถึง 7,900 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 7,300 บาทถึง 7,700 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 7,300 บาทถึง 7,700 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้นะครับขยับขึ้น 200 บาทต่อตันครับรับซื้อตันละ 7,600 บาทถึง 8,000 บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับซื้อตันละ 7,600 บาทถึง 8,000 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 7,600 บาทถึง 8,000 บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 7,200 บาทถึง 7,600 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 7,500 บาทถึง 7,900 บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 7,700 บาทถึง 8,100 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 7,300 บาทถึง 7,700 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 7,400 บาทถึง 7,800 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 7,500 บาทถึง 7,900 บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมปทุมความชื้นไม่เกิน 15% นะครับข้าวเปลือกแห้งครับพี่น้องครับ ราคาคงที่นะครับ จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 12,800 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 11,800 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 13,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 12,900 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 12,200 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 11,900 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 13,800 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 12,200 บาทต่อตัน
ดูราคาข้าวเปลือกเหนียวกข6ความชื้นไม่เกิน 15%ครับ ราคาดีคงที่ครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 12,900 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 12,000 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 12,000 บาทต่อตัน รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับ ราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปีนะครับข้าวเปลือกเหนียวรวมครับพี่น้องครับ จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดเชียงรายรับซื้อตันละ 12,260 บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 1,500 บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 1,800 บาทต่อตัน แนวโน้มราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังนะครับ เริ่มมีทิศทางที่ดีแล้วครับพี่น้องครับ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้นะครับ ราคาจะปรับเพิ่มขึ้นหรือปรับลดลงนะครับ ต้องติดตามกันต่อครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทย สู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ